ดีค่ะ ในวงล้อต่างๆนี้นะคะ ป้าก็จะได้เอาเศษอาหารมาเททุกวันนะคะ วันละหนึ่งกระป๋องนะคะ หนึ่งกระป๋องหรือครึ่งกระป๋องแล้วเราจะมีเนาะ แล้วป้าก็ จะนำวันนี้มาเทแล้วใช่ไหมคะ มาเทก็ร่องนี้ก็ ใน วงล้อนี้ก็ ประมาณ สามสี่ วันแล้วนะคะ ที่ป้ามาเทซ้อนๆซ้อนๆกัน แล้วป้าก็จะนำกากน้ำตาลนี่นะคะ มาเพื่อดับกลิ่นนะคะ มาเพื่อดับกลิ่น แล้วป้าก็จะราดรถลงไปเลยนะคะราดรถลงไปให้ชุ่มๆ แล้วก็ล้างล้อรถไปด้วยเลยนะคะ ล้างไม่ให้เขาเอ่อกากน้ำตาลนี่ก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะคะ นี่เราก็ราดรถลงไปเลย ดับกลิ่นค่ะ ดับกลิ่น ดับกลิ่นอาหาร แล้วป้าจะทำไงต่อ ป้าก็ทำแบบนี้เลยจ้ะ ในระหว่าง ที่เราปิด เราก็จะมีเอา เอาเหล็กค่ะ มา มาทำให้เขามีรูเพื่อระบายนะคะ เพื่อระบาย เขาจะได้ไม่อักอยู่ในนั้นนะคะ มีระบายมีลมเข้านะคะ แล้วป้าก็จะเอาใบไม้เนี่ยค่ะ ใบไม้ ป้าก็จะมาเททับไปเลยเพื่อที่จะให้เขา แล้วถ้าเราราดรถเราเขาก็จะกลายเป็น เอ่อ นี่ค่ะ กลายเป็นดิน กลายเป็นดินใบไม้หมักของเรานะคะ ป้าก็จะมาทำประมาณนี้ ถ้าเต็มแล้วป้าก็จะทำแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ ทำแบบนี้ แหม ทำแบบนี้เลย ใต้นี้ก็จะเป็นวงล้อรถเหมือนกันนะคะ แล้วป้าก็จะทับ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  แล้วป้าก็จะเอาน้ำมาลดเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ น้ำหรือ น้ำ ละลายน้ำตาลอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเรามีน้ำเราก็รดน้ำเพื่อความ เขาเรียกว่าอะไรนะ ร้อนชื้น เขาจะได้กลายเป็นปุ๋ยนะคะ ทำแบบนี้แล้วเรามีใบไม้เราก็กวาดมาทับอีกได้นะคะ ทำง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ บ้านใครมีสามารถทำได้แบบป้าได้เลยนะคะ ทำง่ายๆสบายๆแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะพามาดูที่ป้า ทำในล็อกไว้ แล้วป้าก็จะมาเก็บดินแล้วด้วยนะคะ อืม ล็อกนี้เดี๋ยวป้าก็จะมาเทซ้ำอีก พอป้าเก็บกู้ดินไปป้าก็จะมาเทแบบนี้นะคะ เทแบบนี้ เทแบบนี้ทับแล้วป้าก็จะเอาวงล้อรถมาวางบนนี้อีกทีหนึ่ง แล้วในเศษอาหารเอาล้อรถเรารถป้ามีอยู่ในบ้าน ป้าก็จะมาวางแบบนี้ แล้วก็จะเอาเศษอาหารมาเททับ แล้วเศษอาหารน้ำเศษอาหารก็จะไหลลงไป ไปเอ่อ ไปย่อยสลาย ไปย่อยสลายใบไม้ข้างล่างนะคะ สำหรับ ป้าก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ อันนี้ป้าก็จะเก็บวนไปค่ะ อันนี้ก็เก็บดินได้แล้วเนาะ เก็บดินได้แล้ว นี่ก็เก็บดินได้แล้ว ที่ที่ป้าหมักก่อนนี่ป้าก็รื้อดินไปแล้วเนี่ย ดินก็ได้ประมาณนี้นะคะ สามเดือนค่ะ สามเดือน สี่เดือน ห้าเดือน หกเดือน แล้วแต่นะคะ แล้วแต่เราจะสะดวกมาเก็บ ก็ ก็จะได้ประมาณนี้ ถ้า ถ้า ถ้าเราขยันทำหรือว่าเราไม่ต้องทิ้งเศษอาหารเศษใบไม้เนี่ย พอเศษใหญ่ๆปุ๊บป้าก็จะเอามาใส่ล็อกเลยนะคะ ใส่ล็อก ใส่ล็อกเพื่อที่จะ จะหมักในล็อกอีกทีนึง แล้วก็จะเอาพวกมะเขือพวกผักต่างๆมาปลูกบน บนกองปุ๋ยหมักแบบนี้นะคะ ทำง่ายๆทำเรื่อยๆแบบนี้ เราจะรู้สึกว่าทำงานเป็นสเต็ปทำงานเป็นขั้นเป็นตอน เราจะสนุกกับการทำงานนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมป้าลองจนจบขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ